รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เย้เย้เย้ สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บต้อนรับเข้าสู่ Songbook ครับผม
รายการ Songbook เป็นรายการที่จะเสิร์ฟเพลงเพราะๆเพลงที่ทุกท่านคิดถึงให้ทุกท่านได้นอนหลับฝันดีกันในคืนนี้ค่ะ
ฝันดีแน่นอนครับคุณเอิงครับ
ฝันดีเลย
เพราะว่าวันนี้เราเปิดรายการด้วยเป็นไงล่ะ หวานแหวว
หวานหวานเลยสีชมพู
หวานแหววสแรวแป๋ว
ใช่ จะหวานอะไรขนาดนั้นเสลวแปลรูปปูปูปู
นอกจากจะมีเพลงเพราะๆให้ทุกคนนอนหลับฝันดีแล้วช่วงแรกพลาดไม่ได้เลยช่วงนี้กับช่วง Song Gossip
ก็สิบ
และเรื่องราวในวันนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องไกลตัวที่ไหน
พูดถึง รายการเพลงเอกนะคะที่เอิง่ได้แข่งขันผ่านมานะคะ
ใช ครับผมแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยก็มีเพลงเอกนอกรอบ
ใช่แล้ว
พิเศษมากๆนอกจากที่จะร้องคู่กับศิลปินแล้วเนี่ยที่จะลุ้นแต่ละสัปดาห์ว่าศิลปินเป็นใครยังมีการแบ่งทีม อะไรต่างๆนานา
เป็นสองทีมสีฟ้ากับสีชมพูอุ๊ยแต่ว่าชุดของเราในวันนี้เข้าข้างทีมไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าไม่รู้
ใช่ไหมครับ อุบไว้อุบไว้
อุบไว้นะคะ
เล่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยให้ฟังหน่อยได้ไหมผมเห็นภาพเบื้องหลังในเพจเพลงเอกอยู่นะ
ค่ะ
คือเบื้องหน้าเราก็จะเห็นแล้วใช่ไหมครับคุณผู้ชมน่าจะเห็นกันว่าความสนุกสนานและเพลงเพราะเพราะมันเยอะมากมายขนาดไหนแต่ว่ามันจะมีเบื้องหลังไง หัวหน้าทีมบางทีมก็
หลังกว่านั้นใช่ไหม
ใช่ก็ทำตัวปกติไม่เป็นไง เนี่ยนะมันเป็นคนอย่างเงี้ยเราอะ
คุณพูดถึงใครคุณพูดถึงใครคุณพูดถึงใครตอนเนี้ย
ใครสักคนหนึ่งที่อยู่เฉยๆก็จะต้องขึ้นไปร้องเพลงโยกมันแรปโยก
เอะอะลุกเอะอะลุกอย่างเดียวคือเขาให้นั่งอยู่เฉยๆแม้แต่ลูกทีมเขาจะขึ้นไปร้องเพลงเขาต้องเดินไปส่งทุกรอบเอาดีๆ
นั่นไง นี่ในฐานะที่คุณเอิงเอยเป็นหนึ่งในเพลงเอกซีซั่นหนึ่งแล้วก็ได้มาร่วมรายการเพลงเอกนอกรอบแล้วเล่าให้ผมฟังหน่อยไหมครับอย่างที่เดวิดได้ดูเทป เอิงเอยได้ร้องกับศิลปินนั่นก็คือ
ถูกต้องพี่แซมยุรนันท์หลายๆคนเห็นไปแล้วนะคะ
ตำนาน
เป็นตำนานมากแล้ว ที่สำคัญก็คือการเวลาทำอะไรเขาไม่ได้เลยเราเห็นตอนเด็กๆหน้าในทีวีเป็นยังไงตอนนี้ก็เหมือนสตัฟฟ์เอาไว้เลยอะค่ะ
ครับ ขนาดนั้น
หล่อมากแล้วก็คือละลายถ้าคุณผู้ชมได้ไปสังเกตนะทั้งเอิงเอยทั้งหลินนะคะ
ครับ
โอ้โหแทบจะละลายแทบจะยืนไม่ไหวเข่าอ่อนกันเลยทีเดียว
โอ้โหอยากจะยืนร้องอยู่ตรงนั้นสัก3
โอ้ อยากจะ
ชั่วโมงอะไรอย่างนี้
ถูกต้องถ้าเขาให้เวลา3 ชั่วโมงดิฉันก็จะร้องค่ะเพราะดิฉันปลื้มเขามากนะคะสนุกมากๆเลยร้องกับพี่แซมค่ะ
นี่คือเทปที่ on ไปแล้วและยังมีเทปที่ยังไม่ได้ on air อีกหลายๆเทป
มากมายมากมาย
ศิลปินเยอะแยะมากมายอยากเห็นภาพสักนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ใช่ แน่นอนพูดไปบางทีทุกคนไม่เห็นภาพนะคะ
ครับ
งั้นเราไปพบกับบรรยากาศของเพลงเอกนอกรอบกันค่ะ
คุณจูบฉัน รอยจูบนั้นย่อมติดจนตาย จะลบรอยจูบอย่างไรไม่หาย อย่าลืม อย่าลืม
อุ้ย
อยากไปอยู่ตรงนั้น
เป็นไง สนุกไม่พอเพลงก็เพราะอีก มันนอกรอบไงคะก็เลยทุกคนก็เลยแหละเป็นอะไรคะคุณเป็นอะไรคะ
ผมอิจฉา
คุณเป็นอะไรอิจฉาใช่ไหม
ผมอิจฉา
ได้ร้องกับศิลปินมากมายเหลือเกิน
อยากจะไปร่วมร้องร่วมลุ้นกับเขาอยู่ตรงนั้น
นั่นแหละ
ไม่เป็นไรผมตัดบทเลยผมจะพักความอิจฉาของผมไว้เท่านี้เราเข้าสู่ช่วงต่อไปเลยดีกว่า
อ่ะ ค่ะ
ครับผมนี่ก็คือช่วง
ช่วง Your Song
Your Song เอิงเอยจ๋า
ค่ะ
รอบที่แล้วเราร้องเพลงคู่ด้วยกันไปแล้วหนึ่งเพลง นั่นก็คือเพลงกลับไม่ได้ไปไม่ถึง
ใช่ค่ะงานเพลงนี้
ในเมื่อคุณมายึดหน้าที่พิธีกรจากคุณอนุกูลอย่างนี้แล้วอะ
ยึดแล้วยึดแล้วยึดเลย
เราต้อง ทำหน้าที่ที่เกินกว่าคุณอนุกูลอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราจะร้องอีก
แน่นอน เราจะร้องอีกเพราะว่ากระแสตอบรับแบบดีมากมีแต่คนบอกอุ้ยสองคนนี้ร้องเพลงด้วยกันแล้วแบบอุ้ยทำไมเข้ากันสุดๆไปเลยเพราะอะไรก่อนเพราะอะไร
ใช่ไหม จริงเหรอเขาพูดอย่างนั้นจริงหรือเปล่า
จริง ไม่พูดเอง พูดเองบอกเลย
เราเตรียมกันมาเอง
บอกกันเองว่าเฮ้ยเขาดีคนดูเขาชอบแหละ
เราเตรียมมันไม่มีจริง ดังนั้นในช่วง Your Song วันนี้เนี่ยเราต้องขออนุญาตคุณผู้ชมที่จะร้องเพลงด้วยกันอีกครั้งที่แล้วเป็นกลับไม่ได้ไปไม่ถึงถ้าเราจะร้องเพลงคู่กันอีกหนึ่งเพลงคุณเอิงเอยจะให้เราร้องเพลง
ใช่ค่ะ คุณผู้ชมไม่รู้ว่าเราอยู่เชียงใหม่ด้วยกันทั้งสองคน แล้วเราประกวดร้องเพลงด้วยกันเยอะมากที่เชียงใหม่
นั่นไง
แล้วเรามักจะใช้เพลงนี้เวลามีงานหรือว่ามีประกวดเราสองคนมักจะใช้เพลงนี้ร้องด้วยกันเสมอ
นี่จะบอกว่านี่คือเรื่องจริงนะครับที่เราเป็นโตและเป็นนักร้องด้วยกันตั้งแต่อยู่เชียงใหม่แล้วทุกครั้งที่มีเวทีประกวดเราก็จะต้องไปเจอกันดังนั้นวันนี้เพลงที่
ใช่ค่ะ ค่ะ
เอิงเอยอยากจะให้พวกเราร้องด้วยกัน
จะเลือกมาร้องกับเตครั้งหนึ่งชื่อเพลงว่าหนึ่งในไม่กี่คนค่ะ
ของพี่โบสุนิตา
ความหมายรักๆยิ้มๆกันเลยนะคะเพลงนี้
เพลงนี้เพราะมากๆก็ต้องไป
ซึ่ งจะขับร้องโดยสองคนนะคะ
ครับ
ค่ะ
สรุปก็คือหนึ่งในไม่กี่สองคน
หนึ่งในไม่กี่สองคนก็ได้
<laughs> เอาเหรอ
ว้าย
อยากร้องแล้ว
อยากลองแล้วอยากลองแล้วแล้วเชื่อว่าคุณผู้ชมก็อยากฟังแล้วใช่ไหมคะ
ครับพร้อมหรือยังครับเอิงเอย
พร้อมที่สุดเลยค่ะตอนนี
อ้าวเต้วิทก็พร้อมแล้วดังนั้นเพลงหนึ่งในไม่กี่คนเวอร์ชันของเตวิท
และเอิงเอยคนสวย
พร้อมแล้วนะครับไปฟังกันเลยครับผม
ไปฟังกันเลยค่ะ
ไม่กี่คนที่จะ ยงข้างกัน ไม่กี่คนที่จะคอยร่วมทุกข์ใจ และไม่ทิ้งฉันไว้ลำพัง ไม่ว่าเจอเรื่องร้ายใดๆก็พร้อมเดินไป กับฉัน
ไม่กี่คน ที่จะรักฉัน จริง ทำให้ยิ้ม ในชั่วโมงที่เหงาใจ ในชีวิตที่ล่วงเลยมา ไม่กี่คนที่ฉันไว้ใจ ให้กุมมือ อยากฝากชีวิ
และหนึ่งในนั้น
ต
ก็คือเธอคนนี้ ที่ฉันนั้นโชคดี ที่เราได้พบกัน
จากหนึ่งในร้อยหนึ่งจากในล้าน ได้มาร่วมทางเดิน ให้หนึ่งใจฉันได้เจอกับรักดีๆ
ไม่กี่คนที่จะคอยหวังดี มีแค่เพียงไม่กี่คนให้เชื่อใจ
ในชีวิตที่ล่วงเลยมา ไม่กี่คนที่ฉันให้ใจ แค่บางคน ที่อยากบอกรั
และหนึ่งในนั้น
ก
ก็คือเธอคนนี้ ที่ฉันนั้นโชคดี ที่เราได้พบกัน หนึ่งในร้อย หนึ่งจากในล้านได้มาร่วมทางเดินให้หนึ่งใจฉันได้เจอกับรักดีๆ และหนึ่งในนั้น ก็คือเธอคนนี้
ที่ฉันนั้นโชคดี ที่เร เราได้พบกัน
จากหนึ่งในร้อยหนึ่งจากในล้านได้มาร่วมทางเดิน ให้หนึ่งใจฉันได้เจอกับรักดีๆ อยากบอกว่าฉัน
รักเธออีกครั้ง
คนดี
เย้ กลับเข้าสู่ Songbook นะครับ ช่วงที่แล้วได้ฟังเพลงเพราะๆกันไปแล้ว แต่ว่าในช่วงนี้
ถามก่อนเอามาทำอะไรขายไอติมหรือเปล่า
มีช่วงใหม่เพื่อเป็นการต้อนรับน้องเอิงเอยคนสวย
โอ้ยเป็นเกียรติเป็นสีมากเลยค่ะ
ดังนั้นผมต้องขออนุญาตทีมงานเลยครับ เพราะว่าผมจะตั้งชื่อช่วงนี้ว่าช่วงเกมซอง
โอ้
ฟังเพลงเพราะๆแล้วเนื้อหาสาระดีๆแล้ว ผมยังจะมีเกมมาให้คุณเอิงเอยเล่น
เกมที่จะเล่นเนี่ยให้เอิงเล่นอะไรก่อนวันนี้
นี่ผมมีเกมมาให้เราเล่นและก็สนุกสนุกกัน ชื่อเกมว่าทายชื่อเพลงจากอีโมจิครับ
อ่ะ
เดี๋ยวทีมงานจะขึ้นอีโมจิขึ้นมาแล้วเราก็แค่ ถ้าใครรู้ว่าอีโมจินั้นหมายถึงชื่อเพลงอะไร
โอเคให้ทายชื่อเพลง
ใช
จากอีโมจิที่เห็น
่ ใช่ครับ ใครรู้ก็กดตอบปุ๊บ
โอ้
กดได้เลย ตึ้ง แล้วก็ตอบ เอาละไม่เสียเวลาคุณเอิงคุณพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว
มา ฉันพร้อม
คุณผู้ชมน่าจะพร้อมกันแล้ว ดังนั้นเราไปเริ่มเล่นเกมกันเลยดีกว่าครับ กับทายชื่อเพลงจากอีโมจิครับผม มา
เพลงอะไรอ่ะ
ขอจัน เอ๊
ทำไมเธอรู้
1-0 ครับ 1-0ครับผม
ฉันเห็นพระจันทร์อะเป็นกล้วย
กล้วยจัน
ฉันเพลงอะไรกล้วยอะ
มาได้เอ้ยมาได้มาได้
ไม่ได้
แล้วเติร์มี่ก็ได้1คะแน
โอ้
น ไงล่ะ
ก่อน
ไงล่ะคนเก่ง
รอดูหลังจากนี้จะเป็นของเอิงเอยเท่านั้น
ครับผมดังนั้นภาพต่อไปมาครับ ผมรู้
อะไรอ่ะอะไรเนี่ย
ผมรู้
แล้วทำไมฉันไม่รู้อะไรเลย
มีหง มีหงมีหาวมีงอมีนี่ผมรู้ เพลงหงห่างกาของน้องซันไมทองคำ
โอ้
ดันดัน
เอิงเอยยังติดอยู่ที่หงอยู่เลยอะ
ดัน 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 เพลงนี้เพราะมากๆ
เพราะมากๆของน้องซันใช่ไหมคะ
เพราะว่าน้องซันเคยมาร้องในรายการของเราแล้วด้วย
แล้วคุณได้ฟังสดๆเลยโอ
อ้าวเป็นไงเรา 2-0ครับผมเดวิดขึ้นนำไปแล้ว
้
คุณต้องทำคะแนนแล้วนะเอ๋ยนะไม่ได้นะผมเหยียบให้ไกลๆให้อีกนิดนึง
อันนี้อ่อนข้อให้อย่างเงี้ยเหรอ
ได้ดังนั้น
อ่ะฉันจะสู้
อีโมจิต่อไปมาครับผม คลื่นภาพไอ้อย่างอีก
ภาพ
ทะเลคลื่น
เลคลื่นภาพ
ทะเลสีดำทะเล
ฉันลอก
อะไร
ข้อสอบ
อะไร
ขอตอบค่ะทะเลสีดำค่ะ
ใช่ไหม
ไม่เห็นอันนี้จริงๆพูดไม่เห็น
ใช่ไหม ไม่ใช่เนี่ย
เธอหลอกฉันใช่ไหม
ไม่ใช
เธอหลอกฉันใช่ไหม
่ผมก็ไม่รู้นะ อะไรอ่ะ
ไม่เห็นเลยเอาเห็นเป็นกลมๆดำๆอ่ะ
ภาพขึ้น ทะเล ทะเล
มืด
ไม่มีคลื่น ไม่รู้ ทะเลไม่มีคลื่นครับ
ก็ไม่ได้ฉลาดไปกว่ากันแหละ
ไม่เอา
ก็ไม่ได้ฉลาดไปกว่ากันแหละ
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ละ
เรานี้ไม่ได้สักคะแนนนะครับทรายกับทะเล
อ๋อเป็นรูปทราย
โอ้โห
มันมีรูปทรายละหนึ่งอะถ้าทรายแล้วอีกรูปอะคะ
หมวกกันน็อก หมวกกันน็อกอยู่ในทราย
เออ ทรายบอกไม่ใช่อ๋อน่าจะเป็นรูปคลื่นแหละเออเป็นรูปคลื่นที่ไปทางนี้อ๋อโอเค
อ๋อเป็นรูปทะเล ทรายกับทะเล
ทรายกับก็เลยเป็นทรายกับทะเลนั่นเอง
ครับผมดังนั้นคำต่อไปมาเลยครับ
ฉันรู้
ผมยังติดแงกอยู่กับดอกทานตะวันอยู่ตอนนี้
ฉันจะเป็นผู้นำคะแนนแล้วก็ตีตื้นขึ้นมาขอตอบค่ะเพลงดอกราตรี
ครับ เฮ้ย
สีหน้าของผู้ชนะชัยชนะมันช่างหอมหวานอะไรอย่างนี้
ผมยังติดแงกอยู่กับทานตะวันอยู่เลย
ทานตะวัน
ทานตะวันไหมขีดไฟกับทานตะวัน
เออ ก็นี่ไงเป็นรูปเขาหลอกเราด้วยทานตะวันแล้วก็เป็นรูปกลางคืนก็เลยคิดว่าเออกลางคืนก็ต้องมีราตรีแล้วก็เลยเดาว่าข้างหน้าน่าจะเป็นคำว่าดอกราตรีอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ใช่ ยอ มแต่ก็นั่งนำอยู่ดี 2-1
จริงด้วยไม่ได้เดี๋ยวเพลงต่อไปฉันจะต้องตีตื้นขึ้นมา
เอาละ
เดี๋ยวอีกข้อนี่ก็ตอบได้
ไม่เป็นไรดังนั้นอีโมจิสุดท้ายมาเลยครับ ท้อได้แบกแบกท้อท้อแบก แบกแบกท้อรอ
ว่าคิดกระเป๋าคิดกระเป๋าท้อคิดกระเป๋าพีชคิดกระเป๋าพีชได้ไม่ได้
รอ พิ ษได้ พิษได้ไอ้อย่างอีประเดี๋ยวเนี้ยมัน ท้อพิษชมพูกระเป๋า
หล่อ ก้อน ได้
ท้อไหมท้อไหม
รู้แล้วหรอ
ไม่รู้
แต่คุณกดแล้ว
แต่ผมจะเดา
ว่า
ผมคิดว่ามันน่าจะใกล้ที่สุด ทีละอันเลยนะ ทีละอันเลยนะ คิดถุง พี่ไหม เฮ้ยเห็นไหม
อ๋อ
คือเมื่อกี้
ตอบว่าคิดถุง
ผมคิดถุง
อ๋อก็เลยไม่ถูกโอเคแต่คะแนน
แต่ว่า ยังไงก็ตามผมก็ชนะอยู่ดี
ชนะก็พูดได้แหละ
แน่นอนอยู่แล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสครั้งหน้าเดี๋ยวให้โอกาสแก้ตัว
กลับมาทวงคืน
แต่ว่า ครั้งนี้ครับคุณเอิงเอย
ค่ะ
ผมให้โอกาสคุณเอิงเอยเลือก Your Song ของเอิงเอยดีกว่า
คิดไว้แล้วมีคิดไว้แล้ว
ครับ
ประมาณ 2 เพลงนะคะ ที่เป็น Your Song ของเอิงเลย ฟังมาตั้งนานแล้ว และมาชอบอีกครั้งหนึ่งจากรายการ Songbook ของเรานี่แหละนะคะเป็นเวอร์ชั่นสุดพิเศษเลยนะคะก็คือเพลงชั่วนิดนิรันดรที่ร้องโดยน้องโกตุลค่ะ
นั่นไง ครับ ครับ
แล้วก็ฉันจะฝันถึงเธอในเวอร์ชั่นของน้องอาย
อ๋อ
ละมุนทั้งคู่เลยเพลงเนี้ย
ก็คือตอนนี้คือคุณผู้ชมต้องเตรียมปูที่นอนแล้วนะ เปิดเย็นๆ แล้วก็ฟังรายการของเราพอเสร็จปุ๊บก็หลับเลย เพราะว่าเพลงเพราะๆมีพร้อมเสิร์ฟให้ขนาดนี้
ดูพวกเราก็ยิ้มได้เออเพลงเพราะๆนะคะ ละมุนมากสองเพลงนี้
ครับผมดังนั้นรายการ Songbook ของเราจะเอาใจคุณเอิงเอยคนสวยทั้งสองเพลงแน่นอนนะครับ แต่ว่าผมจะให้คุณฟังก่อนเลยเพลงแรก
ค่ะ
นั่นก็คือเพลงชั่วนิดนิรันดร์
โอ้โหชั่วนิดนิรันดร
ครับ
ค่ะ
ผมพร้อมหรือยังครับ
พร้อมมาก
ถ้าพร้อมแล้วคุณผู้ชมน่าจะพร้อมแล้วเราไปฟังเพลงนี้กันครับผมชั่วนิดนิรันดรครับ
ฉันรักเธอแม้เทียบเสมอกับดวงชีวิต รักเธอชั่วนิดนิรันดร แม้เธอห่างไกล ใจก็ห่วงห่วงนิวรณ์ถึงแม้มวยมอนไม่ถอนรักที่มี รักฉันนั้นเหมือนดังตะวันมันรักฟากฟ้า รักดังหมู่ปลารักวารี เหมือนดังกับแหวนแสนจะรักแก้วมณี เหมือนคนคีรีสวัสดพื้นดินเดียวกัน มากมายราวกับห่วงมันนก ไม่รู้จบดังกับมีทำนบกัน แต่มันคงเหมือนดังสิ่งคอนส นแผ่นดินนั้น ทั้งความซื่อสัตย์มัดใจคงมันดังตะวันซื่อต่อฟ้า ฉันรักเธอแท้จริงเสมอ ไม่ลวงให้หลง รักฉัน มั่นคงดังว่าจา เห็นใจเถิดหนอขอมอบไว้ให้สัญญา ฉันจะบูชา ชั่วนิจนิรันดร ฉัน รักเธอ แท้จริงเสมอ ไม่ลวงให้หลง รักฉัน มั่นคงดังว่าจา เห็นใจเถิดหนอ ขอมอบไว้ให้สัญญา ฉันจะบูชา ชั่วนิจนิรันดร
ชั่วนิดนิรันดรเวอร์ชันน้องโกตุนเมื่อกี้
ครับผม
อะไรจะละมุนแล้วก็เพราะขนาดนี้คะโอ้โห
เชื่ออย่างนั้นจริง ๆ ครับ
ไม่ค่อยได้ฟังน้องโกตุนร้องเพลงแนวนี้ พอได้มาฟังร้องเพลงแนวนี้เนี่ยฟินสุดๆไปเลยค่ะ
ครับผมอย่างที่บอกคุณเอิงเอยไว้ตั้งแต่แรกว่าเราไม่ได้มีให้ฟังเพราะเพลงอย่างนี้เพลงเดียวแน่นอน
สุดยอด ค่ะ
ผมยังมีอีกหนึ่งเพลงครับที่จะนำมาฝากคุณผู้ชม นั่นก็คือเพลงฉันจะฝันถึงเธอ
โอ้
ไงล่ะ แค่ชื่อเพลงนี่คือเตรียมพร้อมจะฝันดีกันในคืนนี้แล้วนะ
ย ฝันดีแน่นอน
ถามเอยก่อนได้ไหมว่าเคยฝันถึงใคร
ค่ะ อยากฝันถึงมากๆเลยนะคะ
นี่
ก็คือตัวเลขค่ะ <laughs> อยากฝันถึงมากเลยแบบ ขอได้เห็นสักนิดสักหน่อยก็ยังดี
เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ
เขิน
เดี๋ยวให้เอิงเอยไปฝันถึงเลขของเขาก่อน แต่ว่าคุณผู้ชมได้ฟังกันแน่นอน ฉันจะฝันถึงเธอเพราะแน่นอนไปฟังกันครับ
เมื่อตะวันลับลาฟ้าก็มองมืดมน ทนเงียบเหงา อ้างว้าง เมื่อเธอลาลับไกลกลับอุ่นไอ ไม่สาง ใจฉันค้างเคียงเธอ รู้หรือไม่ว่าภายในดวงตาสองนั้น ฉันได้พบความอบอุ่นใจ รู้หรือเปล่าว่าข้างในรอยยิ้มของเธอ ฉันแอบเพ้อละเมอ คร่ำครวญ อิ่มอบอวนไอ อยากจะบอกสักคำมันได้ถลำหัวใจ ตกอยู่ในความรัก เมื่อตะวันนิทราฟ้าจะรอพบจันทร์ ฉันจะฝันถึงเธอ รู้หรือไม่ว่าภายในดวงตาสองนั้น ฉันได้พบความอบอุ่นใจ รู้หรือเปล่าว่าข้างในรอยยิ้มของเธอ ฉันแอบเพ้อละเมอคร่ำครวญ อิ่มอบอวนไอ อยากจะบอกสักคำ ฉันได้ถลำ หัวใจ ตกอยู่ใน ความรัก เมื่อตะวันนิทรา ฟ้าจะรอ พบจันทร์ ฉันจะฝัน ถึง เธอ
สุดยอดเลย ฉันจะฝันถึงเธอเวอร์ชันน้องอาย
เพราะมาก ๆ สมชื่อน้องอายเพลงเอกซีซั่นหนึ่งจริงๆนะครับ
ถูกต้องค่ะสุดยอดมากน้องสาวคนนี้นะคะ
ครับผมและนี่ก็คือความสนุกทั้งหมดในรายการ Songbook ที่นำมาเสิร์ฟให้คุณผู้ชมนะครับ อย่าลืมกลับมาเจอพวกเราครับ5ทุ่มครึ่งทุกวันพฤหัสบดีนะครับ ทางช่อง Workpoint กดหมายเลข 23 นะครับ ผมพบกับเตวิทครับ
ค่ะ เอิงเอยค่ะ
วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ สวัสดีครับผ
สวัสดีค่ะ
ม